EP นี้ยังอยู่ในเรื่องราวของชายแดนไทยกัมพูชานะครับท่านผู้ชมครับผมจะมีเรื่องราวอะไรมาบอกกล่าวกันบ้างไปรับชมกันหลงเชื่อเขมรก็บ้าขาที่ 9 มาแล้วท่ามกลางประชุม GBC ภูมะเขือห้วยตามาเรียยังปะทะเดือดแนวรบพระวิหารเขมรแตกแล้วเขมรยังเล็งเป้าใส่ประชาชนงานนี้ต้องจบที่พนมเปญรายละเอียดทั้งหมดนี้ไปรับชมกันท่านผู้ชมครับก่อนที่จะไปฟังเรื่องราวนะครับอย่าลืมกดติดตามเอาไว้นะครับท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารเวลาที่ผมอัพคลิปลงไปครับเอายังไงต่อละทีนี้ท่านผู้ชมขาขาดกลางวงสันติภาพแบบนี้เลี้ยงหมามันยังรู้บุญคุณนะพูดกับมันมันยังรู้เรื่องนะแต่กับเขมรนี่พอเลยใครจะเชื่อเขมรก็เชื่อไปเลยครับผมแหละไม่เชื่อท่านผู้ชมครับเพราะว่าล่าสุดนี้ก็เป็นอย่างที่เราคาดการณ์ว่า 1 มันไม่หยุดยิงหลังจากที่เตียนเซฮาร่อนเอกสารมาเพื่อจะขอเจรจาให้เราเองเนี่ยหยุดยิงในการประชุม GBC นะครับในการถก 2 วันที่ผ่านมานี่นะฮะท่านผู้ชมวันที่ 2 ขาที่ 9 มาแล้วก่อนอื่นเลยต้องขอแสดงความเสียใจนะครับกับทหารไทยของเราด้วยนะครับเหยียบกับระเบิดที่ปราสาทตาควายหลังจากที่ศูนย์ปฏิบัติการของกองทัพภาคที่2นะครับได้ออกมาชี้แจงล่าสุดท่านผู้ชมครับบอกว่าขอแสดงความเสียใจจากเหตุการณ์กำลังพลเหยียบทุ่นระเบิดนะครับบริเวณปราสาทตาควายซึ่งเราเนี่ยได้เข้ายึดได้นะครับตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคม ปี 2568 ที่ผ่านมาปัจจุบันอยู่ระหว่างการเสริมความมั่นคงณที่หมายทำการกวาดล้างและตรวจค้นทุ่นระเบิดที่มีอยู่เป็นจำนวนมากโดยในเวลา 14:25 น.ชุดทหารช่างสังกัดพันร22ได้ทำการกวาดล้างทุ่นระเบิดบริเวณรอบตัวปราสาทขณะที่ชุดปฏิบัติการกำลังตรวจค้นได้เกิดเหตุเหยียบทุ่นระเบิดสังหารบุคคลชนิด PMN2 ส่งผลให้มีกำลังพลได้รับอาการบาดเจ็บ2นาย 1 สิบเอกนิติธรรมศรีคำแพงได้รับอาการบาดเจ็บสาหัสบริเวณขาทางด้านซ้าย 2. จ่าสิบเอกอำนาจทัศสมบัติมีอาการแน่นหน้าอกและหูอื้อจากแรงอัดชุดเสนารักษ์ได้ทำการปฐมพยาบาลให้กับผู้บาดเจ็บทั้งสองนายปัจจุบันได้เคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บส่งเข้าการรักษาณโรงพยาบาลที่ใกล้เคียงนะครับโอ้ก็ขอให้ทหารทั้งสองนายของเราปลอดภัยนะฮะท่านผู้ชมครับอ่ะทีนี้เอาไงต่อยังจะประชุมกันอยู่ไหม GBC แล้วออสตาว่ายังไงสรุปแล้วไทยไม่มีมิตรจริงๆเหรอเราจะต้องช่วยตัวเองกันจริงๆแล้วใช่ไหมตอนนี้นะครับก็ต้องบอกว่าต่างประเทศเองอย่าหวังท่านผู้ชมครับไม่มีใครมาช่วยเราตอนนี้เราต้องช่วยตัวเองสามัคคีกันให้เยอะๆยังเชื่ออีกอยู่หรือว่าเขมรมันจะหยุดผมว่าไม่มีทางท่านผู้ชมครับไม่มีทางที่จะเป็นไปได้เลยการเจรจาเป็นเพียงแค่การยื้อเวลาแต่เพียงเท่านั้นนะครับดูข้อเสนอที่มันส่งมาสิมันก็ยังคงใช้คำว่าไม่ได้ขอนะฮะเป็นการเจรจามันบอกแบบนั้นนะครับท่านผู้ชมมันก็ไม่ยอมแพ้ศักดิ์ศรีมันเยอะเขมรพวกนี้และรายละเอียดที่มันส่งมาถ้าเราไปรับเมื่อไหร่เสียเหลี่ยมทันทีท่านผู้ชมครับโดยเฉพาะข้อย่อยข้อขอไข่นะฮะกลับคืนสู่ถิ่นฐานและวิถีปกติของพลเรือนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ชายแดนที่ได้รับผลกระทบอย่างปลอดภัยและมีศักดิ์ศรีโดยปราศจากการขัดขวางเช่นเดียวกับก่อนเกิดเหตุการณ์สู้รบข้อนี้ฟังดูแล้วเหมือนจะดีนะท่านผู้ชมครับ แต่ชายแดนของมันก็คือนะครับพื้นที่1ต่อ2แสนคุณเข้าใจใช่ไหมนะฮะมันเหลี่ยมเยอะมันยื่นข้อเสนอแบบนี้มาทั้งที่เราเองก็ยึดพื้นที่ไปแล้ว1ต่อ50,000ของเราทั้งหมดนะครับและมันจะขอเจรจาในเรื่องนี้นะฮะให้เอาประชาชนของมันกลับเข้าไปในพื้นที่เหมือนเดิมคุณเชื่อหรือว่าจะเป็นประชาชนก็เป็นทหารนั่นแหละท่านผู้ชมครับซึ่งมันพ่วงมาด้วยข้อคอควายนะครับก็คือข้อย่อยข้อที่3การระงับข้อพิพาทอย่างสันติวิธีโดยการกลับมาปฏิบัติตามปฏิญญาร่วมกัวลาลัมเปอร์เมื่อวันที่ 26 ตุลาคม ปี 2568 อย่างเต็มรูปแบบโดยทันทีเปิดใช้กลไกให้อยู่ในภายใต้กรอบนี้อย่างเร่งด่วนรวมถึงการกำหนดเขตแดนและเก็บกู้ทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรมนั่นก็หมายถึงว่ามันขอกลับไปอยู่ในจุดเดิมในพื้นที่ที่มันถูกเคาะระฆังในช่วงเที่ยงคืนของวันที่ 28 นั่นแหละท่านผู้ชมครับเตียนเซฮาแม่งโหเหลี่ยมจริงท่านผู้ชมครับก็ต้องบอกว่านะครับการที่มันมาขอเจรจาแบบนี้นะครับมันเสียเปรียบเหรอไม่ มันไม่ยอมเสียเปรียบอยู่แล้วนะครับมันจะเอาเปรียบเราอยู่เสมอเขมรเนี่ยท่านผู้ชมครับมันไม่ยอมเสียดินแดนไอ้ที่เรายึดไปทั้งหมด1ต่อ50,000ตอนนี้นะครับทั้งเนินต่างๆที่เราได้มาตอนนี้ถ้ารับข้อเสนอที่มันยื่นมาให้เราเนี่ยนะท่านผู้ชมหมาเลยเรียกหมาได้เลยนะครับมีหนำซ้ำ ข้อย่อยปิดท้ายข้ององูมันบอกว่าให้ผู้สังเกตการอาเซียนนะครับเป็นผู้รับรองแม่เป็นพยานเลยนะครับดูมันนะฮะก็ต้องบอกว่าชั่วสุดๆโอ้โหเหลือจะเชื่อนะครับเราจะไปหวังว่านะครับฝ่ายบริหารของเขมรมันจะสนใจพวกทหารนะคนละส่วนเลยคนละเรื่องมันไม่สนใจทหารที่มันตายเกลื่อนอยู่แล้ว มันก็จะเอาแต่ผลประโยชน์อย่างเดียวทหารตายก็ตายไปมันไม่สนฮะเราจะไปเล่นประเด็นโจมตีเฮ้ยมึงไม่เก็บศพทหารมันไม่สน สิ่งที่มันต้องการคือดินแดนอย่างเดียวท่านผู้ชมครับและตอนนี้ ฝ่ายบริหารของมันไม่ว่าจะเป็นฮุนเซนฮุนมาเน็ตไล่ลงมา รวมถึงไอ้พวกที่มาเจรจา GBC อยู่ในตอนนี้ มันนั่งหัวเราะเราอยู่ผมรู้สึกอย่างนั้นได้มันทำเราสารพัดทั้งโจมตีเป้าหมายทางการทหารไม่พอนะครับยังถล่มใส่บ้านเรือนประชาชนเราแดกลานไปหมดนะครับประชาชนไทยเราบาดเจ็บไอ้ที่ผมพูดอยู่ตอนนี้ยังไม่หยุดยิงนะฮะในพื้นที่ของจังหวัดศรีสะเกษ ทหารไทยเราพีชีพไปแล้ว23นายบาดเจ็บนับร้อยนะครับท่านผู้ชมครับและล่าสุดเสียขาที่9ไปแล้วเรียบร้อย และบาดเจ็บอีก1นาย ก็ต้องบอกว่านะครับขานี้ขอแลกกับปอยเปตเลยไหมครับเนี่ยนะฮะทุบให้ราบไหมปอยเปตเนี่ย เอาสักทีนะครับก็ต้องบอกว่า23ชีวิตนี่มันยังไม่พอที่จะเอาชีวิตฮุนเซนเหรอ ผมก็เชื่อว่ามันหนักหนาสากรรจ์มากนะไม่ใช่เพียงแค่ทหารไทยนะ ประชาชนที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่สัตว์เลี้ยงหมาเหมือมากมายที่จะต้องมาเสียชีวิตเพราะมันยิง BM21 ใส่อยู่ตอนนี้ท่านผู้ชม มันถึงเวลาที่จะเด็ดหัวฮุนเซนได้แล้ว ก็รู้อยู่ว่าเจรจาไปก็เสียเปล่า และจะไปรับเจรจาทำไมนะฮะถล่มมันให้ราบ เอาให้มันร้องขอนู่นนะครับบอกว่าหยุดยิงแล้วขอยอมแพ้นู่น เราถึงจะมาตั้งโต๊ะเจรจา เราถึงจะได้เปรียบ เราก็คุยกันเรื่องนี้มาโดยตลอดนะยึดเกาะกงไปเลยยึดเขาวิหารไป ยึดไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาเจรจาทีหลังไหนๆก็พูดถึงเขาวิหารแล้วท่านผู้ชมครับไปดูในพื้นที่ภูมะเขือและห้วยตามาเรียกันหน่อยก็ต้องบอกว่าก็อยู่ตีนเขาพระวิหารนั่นแหละนะฮะท่านผู้ชม ยังปะทะเดือดนะฮะตอนนี้เองทหารไทยของเราก็ค้ำยันเอาไว้อยู่นะครับ ไปดูการแถลงข่าวศูนย์การแถลงข่าวร่วมสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาประจำวันที่ 25 ธันวาคม ปี 2568 เวลา 14 นาฬิกาที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชม
นัทครับผู้ช่วยโฆษกกองทัพบกจะมาชี้แจงในเรื่องของสถานการณ์ตามแนวชายแดนณปัจจุบันครับเรียนเชิญครับ
ค่ะในส่วนของกองทัพบกนะคะภาพรวมของสถานการณ์การสู้รบในขณะนี้ต้องบอกว่าเบาบางลงแล้วนะคะโดยยังคงมีพื้นที่ที่มีการปะทะเป็นระยะค่ะขอภาพแผนที่ได้เลยนะคะ ขณะนี้นะคะในส่วนของพื้นที่กองทัพภาคที่2นะคะบริเวณภูมะเขือห้วยตามาเรียนะคะขณะนี้ฝ่ายกัมพูชายังคงมีการโจมตีสู่กำลังของทหารไทยอย่างต่อเนื่องแต่ภาพรวมกำลังทหารไทยของเรานะคะสามารถตรึงกำลังแล้วก็ควบคุมสถานการณ์ไว้ได้ค่ะและอย่างที่ท่านโฆษกกระทรวงกลาโหมได้เรียนไปนะคะบริเวณพื้นที่ของเนิน225ค่ะเมื่อช่วงเที่ยงของวันนี้กำลังทหารไทยสามารถเข้าควบคุมพื้นที่ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะมาต่อกันในส่วนของพื้นที่กองทัพภาคที่1ค่ะขณะนี้สถานการณ์ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงนะคะกำลังทหารไทยควบคุมได้แล้วในบริเวณบ้านคลองแผงและบ้านหนองย่าแก้วค่ะส่วนบริเวณบ้านหนองจานควบคุมได้บางส่วนขณะนี้อยู่ในระหว่างการปฏิบัติการเพื่อเข้าควบคุมพื้นที่ทวงคืนอธิปไตยไทยกลับคืนมาอย่างสมบูรณ์นะคะและนี่ก็คือภาพรวมของสถานการณ์การสู้รบที่เกิดขึ้นค่ะซึ่งไม่เพียงแค่ในส่วนของปฏิบัติการทางทหารนะคะกองทัพบกของเรายังคงมีการรวบรวมภาพความเสียหายที่ทางกำลังทหารกัมพูชามีการโจมตีใส่พื้นที่พลเรือนของประเทศไทยค่ะ โดยล่าสุดเหตุการณ์เมื่อช่วงเช้าวันนี้ค่ะเวลาประมาณ 5 นาฬิกานะคะที่ทางกัมพูชามีการระดมยิงจรวด BM-21 กว่า 40 นัดลงในพื้นที่บริเวณบ้านคลองแผงอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วนะคะทำให้บ้านเรือนของพี่น้องประชาชนค่ะเกิดเพลิงไหม้ได้รับความเสียหายซึ่งภาพเหล่านี้จะคงอยู่แล้วก็กระทบต่อการดำเนินชีวิตของพี่น้องประชาชนตลอดไปเลยนะคะแล้วก็ข้อมูลล่าสุดที่มีการรวบรวมตั้งแต่วันที่ 7 ธันวาคมค่ะพบพื้นที่ตำบลกระสุนตกในบริเวณชายแดนค่ะรวมไม่น้อยกว่า 150 แห่งซึ่งพื้นที่ที่ตำบลกระสุนตกเหล่านี้นะคะทำให้บ้านเรือนสิ่งปลูกสร้างของพี่น้องประชาชนได้รับผลกระทบกว่า 190 หลังคาเรือนค่ะสถานพยาบาล 1 แห่งศาสนสถาน 5 แห่งและสถานศึกษาอีก 2 แห่งนะคะไม่เพียงแค่บ้านเรือนค่ะพื้นที่ทางการเกษตรระบบสาธารณูปโภคเส้นทางสัญจรต่างๆก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันนะคะเรียกได้ว่าครอบคลุมในทุกแห่งเลยค่ะสำหรับ ทั้งที่กัมพูชามีการโจมตีใส่พื้นที่พลเรือน และแม้ว่าเมื่อมีการโจมตีเกิดขึ้น ทางเรามีการประณามแล้วก็รวมทั้งประกาศต่อนานาชาติแล้ว แต่กัมพูชาก็ยังคงมีการดำเนินการอยู่ นี่ก็ถือว่าเป็นเจตนาอย่างชัดเจนของทางฝั่งกัมพูชานะคะว่าไม่ได้มีเพียงแค่มุ่งเป้าสู่กำลังทหารไทย แต่มีการโจมตีไปยังพื้นที่พลเรือนของไทยได้รับผลกระทบ
นี่แหละครับท่านผู้ชมรายงานชัดนะครับว่าเขมรก็ยังคงยิงใส่ไทยในพื้นที่ของจังหวัดศรีสะเกษนะครับอย่างภูมะเขือแล้วก็ห้วยตามาเรียท่านผู้ชมครับอย่างที่เราทราบกันนะครับว่าจุดนี้นะครับอยู่ระหว่างนะครับช่องคานม้าท่านผู้ชมครับหรือว่าแถวนั้นเนี่ยเขาจะเรียกว่าพลานอินทรีนะครับซึ่งมันจะมีวัดแก้วที่เขมรเองเนี่ยเป็นที่ตั้งปืนคอนะครับเป็นที่ตั้งฐานยิงใส่ทหารไทยของเราทางฝั่งของผามออีแดงและยิงไปทางภูมะเขือ นั่นก็เท่ากับว่าเป็นภัยคุกคามอย่างชัดเจนนะครับทหารไทยของเราก็ไม่ปล่อยเอาไว้อยู่แล้วครับจะมายิงชั้นอยู่ฝั่งเดียวได้ยังไงก็ต้องสวนไปบ้างสิครับทางฝั่งไทยของเรานะฮะเราเองไม่ได้มีเจตนาทำร้ายวัตถุโบราณอยู่แล้วหรือมรดกโลกนะครับแต่ในเมื่อเขมรไปทำฐานทหารอยู่บนนั้น เราก็ต้องปกป้องตัวเอง นะฮะจะปล่อยให้มันไปเอามรดกโลกเป็นเกราะป้องกันมันเป็นโล่ป้องกันมันแล้วไทยของเรายิงไม่ได้อย่างนี้เหรอ ผมละงงมากกับคนบางกลุ่มนะครับที่ออกมาแสดงความเห็นในเรื่องของเขาพระวิหารจริงๆอ่ะผมอยากจะให้ยึดเขาวิหารด้วยซ้ำนะฮะแล้วค่อยไปเจรจาดูซิมันจะดิ้นพล่านสักแค่ไหนฮุนเซนน่ะทุกคนก็อย่าลืมนะว่า เขมรมันได้แต่ตัวปราสาทแต่เพียงเท่านั้น แต่บริเวณพื้นที่นะครับที่เป็นของเราอยู่ 4.6 ตารางกิโลเมตรเนี่ย มันยังเป็นของเราอยู่นะครับ ไปให้มันสุดเถอะผมมองว่าตรงนั้นเองเนี่ยมันเป็นของเราก็จัดให้มันสุดนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ช่องคานม้าวัดแก้วสิกขาคีรีท่านผู้ชมครับพลานหินอินทรีดินแดนเหล่านี้นะครับตกอยู่ในมือเขมรมานานมาก ตั้งแต่ปี 49 นะครับเขมรได้ยื่นขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกอยู่ฝ่ายเดียวโดยฝั่งกัมพูชาเองขอยื่นจดทะเบียนตัวปราสาทพระวิหารและพื้นที่โดยรอบ 4.6 ตารางกิโลเมตรถ้าทุกท่านอยากจะฟังรายละเอียดหรือเข้าไปอ่านนะครับไปติดตามเพจของทางรถไฟสายบูรณะได้เลยค่อนข้างลงได้อย่างละเอียดนะครับ สำหรับจุดเริ่มต้นมหาสมรภูมิสงครามระหว่างไทยกับเขมรท่านผู้ชมครับเริ่มจากตรงนี้แหละ ก็ต้องบอกว่าในจุดนี้เราสามารถที่จะปกป้องตัวเองได้นะครับจากภัยคุกคามของเขมรที่มันใช้เป็นฐานยิงใส่เรานะครับเผาพระวิหารเนี่ยเราสามารถโจมตีได้ในความรู้สึกผมนะครับยึดให้ราบคาบเดี๋ยวค่อยมาเคลียร์ทีหลังสำหรับเรื่องนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับก็ให้กำลังใจแนวหน้ากันต่อไปเพราะว่าสงครามยังไม่สงบนะครับ ล่าสุดนี้ฐานเขมร เบื้องบนนี่ก็แตกแล้วนะครับ วิ่งลงมาที่มั่นกันเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวแถวเขาพระวิหารนะฮะท่านผู้ชมครับ EP นี้ผมมีเรื่องราวมาบอกกล่าวกันแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณท่านที่รับชมรับฟังกันจนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามเอาไว้นะครับท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารเวลาที่ผมอัพคลิปลงไป EP นี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ